พลังของ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แค่วันละนิดชีวิตก็เปลี่ยน แนวคิดการพัฒนาตัวเองแบบเล็กน้อยแต่ต่อเนื่อง มีหลายคนพยายามเปลี่ยนชีวิตแต่สุดท้ายก็ล้มเหลว เพราะเขาคิดว่าต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองครั้งใหญ่ในทันที และเมื่อทำไม่ได้ก็ยอมแพ้ไปในที่สุด แต่คุณรู้ไหมว่าชีวิตไม่ต้องเปลี่ยนแปลงทันที มันเปลี่ยนได้ด้วยการก้าวทีละก้าว ทีละนิด ทีละหนึ่งเปอร์เซ็นต์ วันนี้ไม่ต้องเป็นคนที่เก่งที่สุด แค่ดีขึ้นกว่าตัวเองเมื่อวาน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็พอ และถ้าคุณทำได้ต่อเนื่อง วันหนึ่ง คุณจะไปได้ไกลกว่าที่คุณฝันไว้ ตอนที่หนึ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เล็กน้อย แต่ทรงพลังมาก หลายคนมองข้ามการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ เพราะมันดูไม่สำคัญ ดูไม่เท่ ดูไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่วันละหนึ่งหน้า หนังสือ สามร้อยหกสิบห้า หน้าในปีเดียว วิ่งเพิ่ม วันละหนึ่งนาที วิ่งได้หกชั่วโมงในปีเดียว ประหยัดวันละสิบบาท เก็บเงินได้ สามพันหกร้อยห้าสิบ บาทในปีเดียว ทุกสิ่งที่ยิ่งใหญ่เริ่มจากสิ่งเล็กๆเสมอ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อาจมองไม่เห็นวันนี้ แต่หนึ่งปีผ่านไป คุณจะไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป ตอนที่สอง ตัวอย่างพลัง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของคนจริง โคบี้ไบอัน ตำนานนักบาส เอ็น บี เอ ทุกเช้าเขาตื่นตีสี่เพื่อซ้อมเพิ่มหนึ่งชั่วโมง ไม่มีใครเห็นตอนที่เขาซ้อม แต่โลกจำเขาได้ตอนที่เขาขึ้นสู่ยอดสูงสุด เจ เค โรลลิง ก่อนจะมีแฮร์รี่พอตเตอร์ เธอเขียนทีละนิด ตอนเลี้ยงลูกคนเดียวไม่มีเงิน เธอเขียนวันละหน้าสองหน้า จนเปลี่ยนชีวิตทั้งเธอและโลกใบนี้ เอลอน มัสก์ ไม่ได้สร้างเทสลาและ SpaceX ภายในวันเดียว แต่เริ่มจากความคิดเล็กๆ ที่ทำซ้ำอย่างไม่หยุด จนเปลี่ยนวงการทั้งโลก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของพวกเขาเปลี่ยนประวัติศาสตร์ได้ แล้ว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของคุณจะเปลี่ยนอะไรได้บ้าง ตอนที่สาม ถ้าอยากเริ่มตอนนี้ต้องทำยังไง ง่ายที่สุด ไม่ต้องรอแรงบันดาลใจ ไม่ต้องรอวันพิเศษ ไม่ต้องรอให้พร้อม แค่ทำหนึ่งอย่างที่ดีขึ้นจากเมื่อวาน เช่น อ่านหนังสือเพิ่มหนึ่งหน้า วิ่งเพิ่มหนึ่งนาที เลิกเลื่อนมือถือก่อนนอนห้านาที บอกตัวเองหนึ่งประโยคดีๆในแต่ละเช้า เล็กน้อยใช่ไหม แต่มันคือประกายไฟที่จุดติด เปลวไฟของชีวิตใหม่ อย่าดูถูกพลังของ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันอาจจะดูเล็กเกินไปในวันนี้ แต่มันคือเมล็ดพันธุ์ที่จะเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ในวันข้างหน้า ทุกวันที่คุณเลือกดีขึ้นนิดเดียว คุณกำลังเขียนเรื่องราวของตัวเอง เรื่องราวที่วันหนึ่งคุณจะหันกลับมาอ่านและร้องไห้ด้วยความภาคภูมิใจ เริ่มวันนี้ เริ่มตอนนี้ เริ่มด้วย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่คุณทำได้จริง WINNER Story เชื่อในตัวคุณ แล้วคุณล่ะ พร้อมจะเปลี่ยนชีวิตด้วย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือยัง แล้วพบกันใหม่กับผมสุนทรภาสุขถินใน WINNER Story สวัสดีครับ